กราบสวัสดีนะครับคุณลูกค้าวันนี้มาพบกับผมขนุนสามเหลี่ยมออโต้นะครับคุณลูกค้าวันนี้ผมจะมานำเสนอรถกระบะราคาถูกๆผ่อนสบายสบายครับคุณลูกค้ารถกระบะคันนี้เป็นของ Chevrolet Colorado สองจุดห้า นะครับคุณลูกค้าคันนี้จะเป็นตัว duramax นะครับคุณลูกค้าถ้ามือหนึ่งนะผมบอกเลยว่าราคานี่ประมาณ หกเจ็ด แสนนะครับคุณลูกค้าแต่ถ้าคุณลูกค้ามาที่สามเหลี่ยมออโต้นะไม่จำเป็นต้องใช้เงินขนาดนั้นครับคุณลูกค้าเพราะว่ารถคันนี้เป็นรถมือสองนะราคานี่ผมบอกเลยว่าถูกมากๆครับคุณลูกค้าแรกก็ผ่อนนี่โอ้โหผ่อนสบายสบายเหมือนราคาผ่อนรถเก๋งนะครับคุณลูกค้าผมบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆนะแต่ถ้าคุณลูกค้าคนไหนสนใจอยากรู้ว่ารถคันนี้มีออปชั่นอะไรสวยๆภายนอกภายในนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับคุณลูกค้ามาไปจวดกันเลยครับผมคันนี้ผมบอกเลยว่าเป็นการออกแบบดีไซน์มาได้อย่างลงตัวมากๆนะครับคุณลูกค้าไฟหน้าคันนี้ก็จะเป็นไฟหน้าฮาโลเจนนะครับคุณลูกค้าก็จะออกแบบมาได้อย่างสวยงามนะครับคุณลูกค้าตามสไตล์ Chevrolet เลยนะครับผมส่วนคันนี้ก็จะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกให้นะครับคุณลูกค้าในสวยงามนะแล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ให้นะครับคุณลูกค้าสี่จุดนะครับผมส่วนข้างหน้ากระจังหน้านะจะมีเซ็นเซอร์ให้นะครับส่วนกระจังหน้าคันนี้ก็จะเป็นแบบโครเมียมแล้วก็จะตัดด้วยสีดำนะครับคุณลูกค้าอันนี้ก็จะเป็นโครเมียมแล้วก็ตัดกับโลโก้ของเชฟโรเลตสีทองแล้วก็ตัดกับตัวรถสีแดงอีกรอบนึงนี่ผมบอกเลยว่าเป็นการออกแบบดีไซน์มาได้แบบลงตัวมากๆครับคุณลูกค้าอ่าโหฝั่งนี้ก็เป็นไฟตาฮาโลเจนเช่นกันนะครับคุณลูกค้าไม่ได้ไฟตากระโหลกกระลายแบบอื่นนะเหมือนกันนะเป็นคู่กันนะครับคุณลูกค้ามาส่วนล้อคันนี้ผมบอกเลยว่าล้ออัลลอยแท้จากโรงงานเชฟโรเลตครับคุณลูกค้าล้อคันนี้จะเป็นล้อขอบสิบแปดครับผมโอ้โห สวยๆใหญ่ๆนะครับคุณลูกค้ามาพร้อมกับยางเวนอนนะครับคุณลูกค้าโอ้โหเป็นยางเวนอนด้วยยางปรสิตนะครับคุณลูกค้าหืมสวยๆนะคันนี้นี่ล้ออลอยนะครับผม ส่วนกระจกมองข้างคันนี้พิเศษมากครับคุณลูกค้าเป็นกระจกมองข้างแบบโครเมียมนะครับคุณลูกค้านี้โครเมียมยังดูใสปิ้งอยู่นะแล้วก็จะมีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนะครับติดกับกระจกมองข้างนะครับคุณลูกค้าส่วนคันนี้ที่เปิดประตูนี่จะเล่นเป็นสองสีนะคุณลูกค้าจะเล่นเป็นแบบสีแดงแล้วก็ตัดด้วยโครเมียมนะครับคุณลูกค้าจะออกแบบมาได้สวยงามนะแล้วก็จะมีการลอยตรงเปิดประตูให้ด้วยนะครับคุณลูกค้าจะเป็นตรงรุ่นนะครับเป็นของโคโลราโดเนาะตรงรุ่นเลยนะครับส่วนคิ้วคันนี้ก็จะติดคิ้ว มาให้เช่นกันนะครับคุณลูกค้าคิ้วสีดำๆสวยๆเพิ่มความหล่อให้กับตัวรถได้อย่างดีนะครับคุณลูกค้ามาดูล้อหลังกันครับล้อหลังคันนี้ก็เป็นล้อขอบสิบแปดเหมือนกันครับคุณลูกค้าส่วนซุ้มหลังนี่ผมบอกเลยว่า ยังอยู่ในสภาพที่สวยงามแล้วก็ยังดูใหม่ๆนะครับคุณลูกค้าเพราะรถเราทุกคันนะครับคุณลูกค้าการันตีไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้กอแมวหรือเยอะกอไม้นะครับคุณลูกค้าผมบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะกระบะท้ายนี่ก็บอกเลยว่าเชฟเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ให้กระบะช่วงท้ายนี่ให้มาอย่างกว้างขวางมากๆนะครับคุณลูกค้าส่วนไฟท้ายคันนี้ก็ต้องบอกอีกหนึ่งครั้งว่าโอ้โหออกแบบมาได้อย่างสวยงามลงตัวกับตัวรถมากๆนะครับคุณลูกค้านี่สัญลักษณ์เชฟโรเลตเป็นโครเมียมนะครับคุณลูกค้าส่วนที่เหยียบขึ้นกระบะด้านหลังนะครับคุณลูกค้าก็ยังคงแบบออกแบบมาได้อย่างสวยงามนะแล้วก็จะให้เซ็นเซอร์ไปสี่ตัวนะครับคุณลูกค้าหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับคุณลูกค้านี่สวยๆนะแบบจะถอยหลังก็ไม่ต้องกลัวว่าจะชน รถคันหลังนะครับคุณลูกค้าเพราะว่าเรามีทั้งเซ็นเซอร์ให้แล้วก็มีทั้งกล้องมองหลังให้นะครับคุณลูกค้านี่กล้องมองหลังจะอยู่ตรงนี้นะครับไม่ต้องกลัวนะเวลาจะถอยหลังนะครับคุณลูกค้าเราก็สามารถมีตาที่สามเพื่อดูรอบรถให้ด้วยเช่นกันนะครับผมนี่สวยๆนะคันนี้มาเดี๋ยวผมจะพาไปดูภายในนะครับคุณลูกค้าว่าภายในคันนี้จะให้ความหรูหรามาแบบไหนนะครับโหคันนี้จะเป็นสองประตูแคบนะกว้างๆนะครับคุณลูกค้าอ่ะผมเปิดให้ดูแบบแคบกว้างๆนะครับ ส่วนเชฟโรเลตผมต้องบอกอย่างหนึ่งว่าเขาจะมีฟังก์ชันพิเศษอีกหนึ่งอย่างก็คือเวลาที่คุณลูกค้าเปิดประตูนะครับคุณลูกค้ากระจกตรงเนี้ยมันจะเปิดมันจะแบบแง้มออกมาให้คุณลูกค้านิดนึงนะเพื่อระบายอากาศในรถนะครับคุณลูกค้าแบบเราเปิดประตูมาปุ๊บนี่มันจะทำการเลื่อนกระจกให้ลงมานิดนึงเพื่อให้แบบช่องอากาศมันโฟลว์นะครับคุณลูกค้ามาส่วนภายในคันนี้พวงมาลัยเป็น multifunction ครับคุณลูกค้าสามารถรับสายโทรศัพท์เอ่อเปลี่ยนพงเปลี่ยนเพลงหรือจะ เพิ่มเสียงลดเสียงได้ที่พวงมาลัยพวงเดียวได้เลยนะครับคุณลูกค้าพวงมาลัยนี่ก็ต้องบอกว่า เป็นการออกแบบ ได้แบบสวยงามมากๆนะคุณลูกค้านี่พวงมาลัยก็จะเป็นแบบหุ้มมาด้วยหนังนะคุณลูกค้าก็จะเป็นแบบหนังคุณภาพดีนะไม่ใช่หนังกิ๊กก๊อกกะโหลกกะลานะคุณลูกค้าส่วนหน้าจอคันนี้เป็นหน้าจอแบบ เอ็ม ไอ ดี หรือจะเรียกว่าหน้าจอแบบมิดนะครับคุณลูกค้าไม่ได้แบบมิดซีรีเด้นะครับคุณลูกค้าแต่ว่าเป็น เอ็ม ไอ ดี แต่เป็นแบบหน้าจอแบบสว่างนะคุณลูกค้าจะเป็นสว่างตอนกลางวันก็ได้จะตอนกลางคืนก็สว่างมากๆนะครับคุณลูกค้ามาส่วนคอนโซลข้างบนนะครับคุณลูกค้าบางคนกลัวว่ามันจะแตกลายงากลัวว่ามันจะเก่ากลัวว่ามันจะซีดนะครับคุณลูกค้าแต่ที่สามเหลี่ยมออโต้เราการันตีครับคุณลูกค้าว่าสภาพรถนี่ยังใหม่ๆนะครับคุณลูกค้าจะแตกต่างกับป้ายแดงนิดเดียวครับคุณลูกค้าแตกต่างกับป้ายแดงไม่เยอะครับผมสำหรับสภาพรถนะครับนี่ประตูก็จะสวยงามนะออกแบบภายในได้อย่างสวยงามนะคุณลูกค้าก็จะเป็นแบบ two-tone ซะส่วนใหญ่เนาะ two-tone ซะส่วนใหญ่นะคุณลูกค้าโอ้โหช่ององค์ช่องแอร์นะดูนะครับคุณลูกค้า ออกแบบดีไซน์มาได้อย่างสวยงามมากๆนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นช่องเก็บของครับคุณลูกค้าก็ให้มาอย่างกว้างขวางและใหญ่มากๆนะ เบาะคันนี้เบาะสี two-tone ครับ เป็นเบาะผ้าผสมผ้ากำมะหยี่ครับคุณลูกค้า เป็นผ้าชั้นดีเป็นผ้าคุณภาพด้วยนะ ไม่ใช่เป็นผ้าธรรมดานะครับคุณลูกค้า อันนี้ก็จะเป็นที่เอ่อบังแดดนะครับคุณลูกค้าก็จะมีกระจกกระจกมาให้นะ กระจกนี้ก็ยังใสปิ๊งนะครับคุณลูกค้า นี่สวยๆนะสำหรับคันนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เปิดไฟนะครับ เปิดไฟแยกซ้ายขวาได้นะครับ ลูกค้า ลูกค้าจะเปิดทางซ้ายก็ได้ จะปิดทางขวาก็ได้นะคุณลูกค้า ส่วนนี่ ตรงนี้สวยงามมากครับคุณลูกค้าคอนโซลกลางนะครับคุณลูกค้า ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าจอ touch screen เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android จะเชื่อมต่อบลูทูธเพื่อฟังเพลงเพราะๆฟังเพลงโปรดของคุณลูกค้านี้ก็สามารถเชื่อมต่อได้นะครับผม ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่ปรับแอร์นะครับคุณลูกค้าแอร์นี่ก็สามารถแบบปรับ auto ได้นะ แบบคุณลูกค้าเข้ามาในรถปุ๊บคือไม่ต้องทำมาเลย เสียบกุญแจรถสตาร์ทรถ แอร์เนี่ยจะปรับให้คุณลูกค้าแบบอัตโนมัติครับว่าอุณหภูมิในรถเท่าไหร่ ควรจะใช้แอร์เท่าไหร่นะครับ ผมบอกเลยว่ามันไฮเทคแล้วก็เทคโนโลยีมันดีมากๆครับคุณลูกค้ามันจะคิดคำนวณให้คุณลูกค้าเลย ว่าจะต้องเปิดแอร์เท่าไหร่ จะต้องยังไงเท่าไหร่เนาะส่วนตรงนี้ ก็จะเป็นไฟฉุกเฉินนะครับคุณลูกค้าแล้วก็จะมีระบบ control นะขึ้นเขาลงเขา หรือจะเป็นแบบกันเลื่อนอย่างนี้นะครับคุณลูกค้าก็สามารถกดได้ที่ตรงนี้ได้เลยนะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่วางของเล็กๆน้อยๆนะครับคุณลูกค้าก็จะมีช่องเสียบเอ่อ ยู เอส บี นะครับคุณลูกค้าหรือจะเป็นเสียบเอ่อชาร์จโทรศัพท์ก็เสียบตรงนี้ได้นะครับผมคันนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับคุณลูกค้าขับง่ายๆสบายๆนะ ผู้หญิงก็ขับได้ผู้ชายก็ขับดีครับคุณลูกค้าอ่ามา ส่วนตรงนี้ที่เก็บของตรงกลางครับคุณลูกค้าก็ให้มาอย่างกว้างขวางนะครับคุณลูกค้าสำหรับ Chevrolet Colorado คันนี้นะ ให้พื้นที่มาอย่างกว้างขวางมากๆครับผม มาเดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องผู้โดยสารด้านหลังนะ ว่าให้เบาะมากว้างขวางสักแค่ไหนนะคุณลูกค้า เบาะคันนี้จะยังได้เป็นเบาะแบบปรับมือนะคุณลูกค้า หรือจะเป็นเบาะปรับ manual เนาะจะเป็นแบบปรับมือตรงนี้นะครับผมมาส่วนด้านหลังห้องผู้โดยสารนะคุณลูกค้า ผมต้องบอกเลยว่าเชฟโรเลตนี่เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะ ที่แบบให้พื้นที่ใช้สอยมาแบบเยอะนะครับคุณลูกค้านั่งสบายนะ ไม่ได้แบบคับแคบจนเกินไปหรือรู้สึกอึดอัดนะครับคุณลูกค้า แต่ให้พื้นที่มาอย่างแบบพอดีและก็กว้างขวางนะครับคุณลูกค้าตรงนี้ก็จะเป็น ที่เก็บของเนาะแต่ยังไม่มีแบบช่องเสียบพวกโทรศัพท์โทรศัพท์ให้นะครับคุณลูกค้านี่แต่ก็ยังแบบคงความสวยงามของตัวรถได้ดีนะครับคุณลูกค้านี่ส่วนตรงประตูแคปนะครับคุณลูกค้า ยังอยู่ที่สภาพดีนะครับนี่ผมให้ดูน็อตข้างในนะครับคุณลูกค้า น็อตมาจากศูนย์แบบไหนทุกวันนี้ยังเหมือนเดิมครับคุณลูกค้าไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปเลย จะมีแค่เปลี่ยนแปลงไม่กี่อย่างหลักๆ ก็คือเลขไมล์แค่นั้นครับคุณลูกค้าแตกต่างแค่เลขไมล์แค่นั้นครับนะเดี๋ยวผมจะพาไปดู ขุมพลังห้องเครื่องคันนี้นะครับคุณลูกค้าว่าขุมพลังห้องเครื่องคันนี้จะมาพร้อมกับขุมพลังห้องเครื่องอะไรนะครับคุณลูกค้าคันนี้จะเป็นเครื่องเชฟโรเลตเครื่อง สอง จุดห้า ครับคุณลูกค้า เครื่อง สองจุดห้า นี่ก็เป็นเครื่องเอ่อ สองพันห้าร้อย ซีซีนะครับคุณลูกค้าแต่ถ้าคิดมาเป็นแรงม้านะ แรงม้าก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ สามร้อย กว่าถึง สี่ร้อย กว่าแรงม้านะคุณลูกค้า ผมบอกเลยว่าโคตรจะแรงนะครับคุณลูกค้า ถ้าใครสนใจนะเชฟโรเลต สองจุดห้า คันนี้ไม่แพ้นะครับคุณลูกค้าทั้งความสวยทั้งความแรงนะ ไม่ได้น้อยหน้ากับรุ่นอื่นนะครับคุณลูกค้า นี่ดูเลยนะคุณลูกค้าว่าสภาพห้องเครื่องภายนอกภายในยังสวยนะครับคุณลูกค้า เพราะเราเก็บเราเช็คเราแบบ เช็คดูตลอดนะครับคุณลูกค้าว่ามีตรงไหนไหมที่มันเก่าที่มันควรจะเปลี่ยนนะครับคุณลูกค้าเราก็ดูให้ตลอดนะกับ รถทุกๆคันนะครับคุณลูกค้าเราก็ดูแลให้เป็นอย่างดีนะ ไม่ว่าจะเป็นคันไหนนะครับผม